สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมเซลล์มดหรือเซลล์แอนจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับ วันนี้เราจะพาลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์หนึ่งคันครับ เป็นคูโบต้า L เป็นคูโบต้า MU ห้าห้าศูนย์หนึ่งนะครับผม MU ห้าห้าศูนย์หนึ่งนะ อันนี้นะครับจดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับมีดดินหน้ายางใหม่สี่เส้นแล้วมีอุปกรณ์หลังเป็นผานให้อีกหนึ่งพวงนะครับ <coughs> เรามาดูตัวรถกันใกล้ๆครับ เครื่องเดิมเกียร์ดีนะครับผม เลขชั่วโมงการทำงานนะครับ ห้าร้อยกว่าชั่วโมง ห้าร้อยสี่สิบชั่วโมงการทำงานนะ ยางใหม่สี่เส้นครับผม พี ที โอ สวยๆนะครับ แขนยกแน่นๆนะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับผมกำลังมองหารถไถคูโบต้า MU ห้าห้าศูนย์หนึ่งนะครับผมร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับผม สนใจก็โทรเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า ห้า สอง สาม เจ็ด นะครับผม และอีกเบอร์หนึงครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง สาม สอง สาม สี่ สอง นะครับผมสายตรงถึงผมได้เลยนะ อ่ะ เรามาดูการขับเคลื่อนแล้วฟังเสียงครับผม ใส่เกียร์ไฮขี่นะ เดินหน้าถอยหลังพี่ เครื่องนิ่มๆติดง่ายๆครับผม ผ่านหน้าผ่านหน้า ระบบไฮดรอลิกดีนะครับผม ออกตัวนิ่มๆครับ พี่ใส่เกียร์ไวหน่อย เครื่องดีเกียร์ดีนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม รถไถคูโบต้า MU ห้าห้าศูนย์หนึ่งคันนี้นะครับผม รถคันนี้มาในราคา ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม พูดคุยราคาต่อรองกันได้นะ เบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านมาได้ครับผม แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ Channel แล้วก็เพจร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ด้วยนะครับผม ขอขอบคุณครับ